สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง ERRERme วันนี้เราจะมาสอนเพื่อนๆดาวน์โหลด และทำให้เกมเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษในเกม MMORPG Dark Fantasy ที่กำลังจะเปิดใหม่ Raven 2 เติมเกมที่ไหนก็ได้ แต่ถ้าอยากคุ้มต้องที่นี่ TGS เติมเกมช็อปเว็บเติมเกมออนไลน์ รวดเร็วปลอดภัยราคาถูก ร้านจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ไม่มีrefund 100%รองรับทุกเกมฮิต อาทิเช่น ROV Free Fire Valorant Nightcrow Odin Valhalla Rising Lineage 2M แอดมินตอบไว ไม่ต้องรอคิวนาน มีโปรเด็ดทุกวันเติมง่ายได้ไว ยิ่งเติมยิ่งคุ้ม ราคาพิเศษ ช่องทางการเติมเกม เว็บไซต์เติมเกมช็อป .com Line @เติมเกมช็อปมีแอดด้วยนะ และแฟนเพจ TGS เติมเกมช็อปรับเติมเกมราคาถูก TGS เติมง่ายได้ไวราคาสุดคุ้ม เกมเมอร์ตัวจริงต้อง TGS เติมเกมช็อปเท่านั้น สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการไปทดสอบลองเล่น Raven 2 ก่อนที่เซิร์ฟ Global จะมาเปิด ซึ่งตอนนี้ Raven 2 Global ก็เปิดให้ลงทะเบียนล่วงหน้าอยู่ในขณะนี้ โดยเซิร์ฟที่เพื่อนๆจะเข้าไปทดสอบคือเซิร์ฟไต้หวัน ซึ่งจะมีวิธีการเข้าเล่นหรือดาวน์โหลดเกมยังไง เราไปรับชมกันได้เลยครับ ขั้นตอนแรกดาวน์โหลด Netmarble Launcher ให้เข้าเว็บ raven 2 ของเซิร์ฟเกาหลี ซึ่งลิงก์ผมใส่ใน description ให้แล้ว จากนั้นกดดาวน์โหลดเวอร์ชัน PC เซฟลงเครื่อง กดเปิดตัว install เลือกโอเค รอระบบติดตั้ง เลือกตำแหน่งที่เพื่อนๆจะติดตั้ง กด install รอระบบติดตั้งให้เสร็จสิ้น จากนั้นหลังติดตั้งเสร็จสิ้น Launcher จะเด้งขึ้นมา แต่เขาจะบอกว่าเกมนี้ยังไม่เปิดให้บริการ ให้เราทำการกดโอเคและกดปิด Launcher โดยการคลิกกากบาทและเลือก Quit Program ขั้นตอนที่ 2 ดาวน์โหลดตัวเกม Raven 2 ก่อนอื่นผมต้องบอกก่อนในการดาวน์โหลดหรือเข้าเล่น Raven 2 นั้น เพื่อนๆจำเป็นต้องใช้ VPN เพื่อเชื่อมต่อไปที่ประเทศไต้หวันก่อน เพื่อให้ Netmarble Launcher โชว์เกม Raven 2 ซึ่งเพื่อนๆสามารถใช้ VPN ฟรีที่ผมปักลิงก์ไว้ใน description ก็ได้ แต่ถ้าเพื่อนๆอยากเล่นลื่นๆ แถมที่สำคัญมีภาษาไทยให้เล่นแบบสบายๆ เราขอแนะนำ LagoFast โปรแกรมเร่งความเร็ว ลดปิงอินเทอร์เน็ตสำหรับเกมเมอร์ตัวจริง LagoFast ช่วยลดปิงเร่งสปีดเน็ต และเพิ่มความเสถียรแบบเรียลไทม์ใช้งานง่ายเพียงคลิกเดียว ปรับเส้นทางเซิร์ฟเวอร์อัตโนมัติ ให้คุณเล่นเกมลื่นไหลไม่มีสะดุด วิธีการใช้งานค้นหาหรือเลือกเกมที่เพื่อนๆอยากจะลดปิงหรือ Boost FPS กดเลือกเซิร์ฟเวอร์ของเกมนั้นๆที่เพื่อนๆจะเข้าเล่น ระบบจะเลือกเส้นทางอินเทอร์เน็ตที่ดีที่สุดให้ จากนั้นกดเริ่ม Boost แล้วรอระบบ Boost สักครู่ จากนั้นเลือกเส้นทาง shortcut ของเกมที่เพื่อนๆจะ Boost และสำหรับชาว PoE 2 LagoFast มีเครื่องมือพิเศษเฉพาะ นั่นก็คือ Twitch Drop รอรับของรางวัลมากมายจากสตรีมเมอร์และ Feature Mod สำหรับกองไอเทมแพงๆ โดยเฉพาะ ของตกไม่รกตา กระเป๋าไม่เต็มอีกต่อไป LagoFast ช่วยคุณกองไอเทมเทพ ไอเทมแพงให้คุณอัตโนมัติ สำหรับขั้นตอนการดาวน์โหลด LagoFast ง่ายแสนง่าย ดาวน์โหลดโปรแกรม LagoFast ที่ลิงก์ที่ผมใส่ใน description สำหรับ PC คลิกดาวน์โหลดสำหรับ Windows กดติดตั้ง เมื่อติดตั้งเสร็จสิ้น ล็อกอินตามวิธีที่เพื่อนๆสะดวก แต่ถ้าเพื่อนๆอยากเข้าถึงทุกเครื่องมือและทุกเกมของ LagoFast เราแนะนำให้สมัคร VIP สมัคร VIP กด Premium เลือกแพ็กเกจที่เหมาะกับเพื่อนๆ เริ่มต้นที่ 1 เดือนจนถึงแพ็กเกจแบบโคตรคุ้ม 12 เดือน เพียงวันละประมาณ 35 บาทเท่านั้น ยิ่งเดือนเยอะยิ่งคุ้ม แถมพิเศษสำหรับเพื่อนๆที่สนใจสมัคร VIP ใช้โค้ด ERRE จะได้รับส่วนลดพิเศษทันที 30% โดยวิธีการดาวน์โหลด Raven 2 และทำให้เกมเป็นภาษาไทยง่ายๆ ทำตามนี้ได้เลย ค้นหาเกม Raven 2 จากนั้นกดเลือกอันแรก จากนั้นคลิกเลือกเซิร์ฟเวอร์ไต้หวัน LagoFast จะเลือกเส้นทางอินเทอร์เน็ตที่ดีที่สุดให้ จากนั้นกดเพิ่มประสิทธิภาพอัจฉริยะ รอให้ระบบทำการปรับปรุงอินเทอร์เน็ตของเพื่อนๆ ให้ลื่นให้แรงสำหรับเกม Raven 2 จากนั้นกดคลิกเลือกตำแหน่งของ Netmarble Launcher ที่เพื่อนๆติดตั้งเอาไว้ กดยืนยัน จากนั้นกดเริ่มเกม แค่นี้ Launcher ของ Netmarble ก็จะเป็นเซิร์ฟไต้หวันแล้ว ให้เพื่อนๆเลื่อนหาเกม Raven 2 กดคลิกเข้าไป จากนั้นกด Install Game เลือกตำแหน่งที่จะติดตั้งเกม Raven 2 อย่างอื่นเลือกตามผมได้เลย กด Start Install และรอระบบติดตั้งเกมสักครู่ จากนั้นกด Login โดยใช้ช่องทางที่เพื่อนๆสะดวก แนะนำให้เข้าผ่าน Google ง่ายดี เมื่อล็อกอินเสร็จแล้วให้กด run เกมได้เลย เมื่อเข้าเกมมาแล้วให้เพื่อนๆทำการโหลด patch และเมื่อโหลดเสร็จสิ้น ให้เพื่อนๆกดเลือกพื้นที่ไต้หวันอันแรก จากนั้นเลือกเซิร์ฟเวอร์ที่เพื่อนๆจะสร้างตัวละคร แค่นี้เพื่อนๆก็จะสามารถเข้าเล่นเกม Raven 2 เซิร์ฟไต้หวันได้แล้ว โดยเซิร์ฟไต้หวันมี 8 คลาสด้วยกัน แต่ละคลาสความยากง่ายก็จะแตกต่างกันไป เพื่อนๆลองไปเลือกกันเอาเองแล้วกัน และพิเศษสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการเล่นเกม Raven 2 แบบภาษาไทย LagoFast ช่วยคุณได้ง่ายๆ เพียงเพื่อนๆออกเกม แล้วไปที่โปรแกรม LagoFast ที่เพื่อนๆเป็นสมาชิก VIP เรียบร้อยแล้ว ไปที่เมนูเครื่องมือเกม เลื่อนหา Translation Tool กดคลิกเข้าไป และเลือก I know กดเลือกภาษาไทย และกด Apply Translation รอโหลดเกม กด Got It และเข้าเกม Raven 2 ใหม่อีกครั้ง แค่นี้เพื่อนๆก็จะสามารถ Enjoy กับเกม Raven 2 ได้แบบสบายๆแล้ว อินเทอร์เฟซทุกอย่างในเกมจะเป็นภาษาไทย เข้าใจง่ายๆ LagoFast ช่วยคุณได้ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ติดตามช่อง ERRERme เอาไว้ด้วยนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ Enjoy Raven 2